ลูกกอกเพชรศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับ
ลูกกอกเพชร โอ้โหวันนี้ โอ้โห เนื้อตัว วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
อันนี้ก็เหนื่อยอยู่ครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยยังไงเหนื่อยยังไง
ครับ ก็เดินโดนพี่เขาเร่งยกห้าไงครับ
โอ้ย
ชะล่าใจไปหน่อย
ใช่ไหมมียกห้ายกห้านี่โดนกี่หมัดเนี่ยเอ้า
โอ้นับนับไม่นับไม่ได้เลยครับ
นับไม่ นับไม่ถ้วน
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีบุญเก่านะ
ครับ
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ครับถ้าไม่มีราคาครับ
บุญเก่าบุญเก่าสี่ยกแรก
ครับผม
ไปได้ยกไหน
ฮะได้จะได้ยกสี่เยอะมากเลยครับ
ไป ยกสี่ยกสี่ได้อะไร
ได้เข่าได้ล้มได้อะไรไหลลูก้แข้งขวา
โอ ย เออเออ
คาเลยครับ
โอ้ย ลูกกอกเพชรวันนี้
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดมาไม่เต็ม steam นี่เป็นไงวันนี้เอา
อ๋อก็น่าจะเสร็จพี่เขาครับ
เรียบเรียบร้อย เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
พอใจไหมวันนี้ พอใจเกมการชกของตัวเองไหม
ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
เพราะอะไร
ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
เอ้ยจริง
แรงปลายแรงปลายอ่า
ใช่ครับ
ๆเออ
เพราะเราชกเกมสั้นตลอดหลังๆนะอ่า
ใช่ครับ
เออ
มาเจอเกมยาวเหนื่อย
ชนะกี่ครั้งแล้วนี่
ชนะมาสามไฟต์ติดครับ
สามไฟต์ติดแล้วมั้ง
โอ้ยสามไฟต์ติดแล้วลูกกอกไม่ธรรมดานะ
ครับ ครับผม
ภาคนี้ปีนี้ตั้งเป้าไงเอา
น่า น่าน่าจะเก็บไว้ใช้ไม่หมดเลย
ฮะ
น่าตั้งเป้าว่าจะเก็บใช้ไว้ให้หมดทั้งปี
เออ ให้หมดทั้งปีเฮ้ย
ครับผม
ถ้าเกิดหมดทั้งปีเป็นยอดมวยนะรู้ป่ะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ยอดมวยเลยนะยอดมวยปีนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ไม่แพ้ใครเนี่ย
กกทเลยพี่อ๊อฟ
ของโอ้ยทุกทุก
อันนี้อาชีพอาชีพเท่าไหร่นะ
ทุกถ้วย
น่าจะสองหมื่นครับ
สองหมื่นยกห้ามีเมา
ครับ
สองหมื่น
ไว้โดนหมัด
ไม่มีอาการครับ แต่ก็โดนครับ
แต่หวาดเสียวอะนะ
ครับหวาดเสียวครับ
เลย
ให้ให้ลงออสหลัดหวาดเสียวลงออสหวาดเสียว
โอ้โห วันนี้ใครอาชีพบ้าง
ก็น้าน้าแดงรถดีกับกับใครไม่รู้
นะเออ พี่แดงรถดี
ครับ
สองหมื่นแล้ว
หมื่นหมื่นหนึ่งแล้วก็พี่
หมื่นหนึ่งแล้วก็ใครอีก
บนล็อกเหรอเซียนมวยไหม
คนบนเรียกมันล็อกคน
คนล็อก
อ๋อเซียน
อ่
คน
มวยบนล็อก
าก็เป็นสองหมื่นเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ยเอาละครับอายุเท่าไหร่นี่ลูกกอกเพชร
อายุย่างสิบเก้ายี่ห้านี่สิบเก้า
ยี่ห้านี้สิบเก้าเอ้าฉลองวันเกิดให้ตัวเองดิ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห เอ้า Happy birthday to you เอ้า Happy birthday to you
เราก็ลากยาว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับ
เอ้าขอให้มีความสุขนะน้องนะขอให้เป็นยอดมวยนะน้องนะ
ครับผม
เอาบอกพี่น้องติดตามหน่อย
ครับผม
เอ้า
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกออกเพชรต่อไปด้วยครับ
อ่า อ่า
จะไฟต์หน้าจะทำเต็มที่กว่านี้ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
วันนี้สุดยอดเลยวันนี้สุดยอดจริง
ครับ
อ่า